สหพันธ์กาแล็กติก เรามาที่นี่เพื่อเร่งการขึ้นสู่ของคุณ เราคือสหพันธ์แสงกาแล็กติก ที่นี่เพื่อแนะนำคุณในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่บนโลกของคุณ เรามาเพื่อพบคุณ เพื่อทำให้คุณสว่างไสวบนใบหน้าของความเป็นจริง และเพื่อแบ่งปันภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัดของเราแก่คุณ รู้เปิดหู รู้เปิดใจ รู้ใจเปิด รู้จิตเปิด คุณพร้อมจะให้เราแบ่งปันกับคุณหรือยัง คุณได้รับข้อความนี้เพราะคุณเป็นหนึ่งในผู้อยู่อาศัยคนแรกของดาวเคราะห์กอดที่เปิดที่พร้อมจะเปิดให้แสงแห่งการสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ และเริ่มกระบวนการตื่นรู้ของพวกเขา เรามาที่นี่เพื่อเร่งการขึ้นสู่คุณ เรากำลังรอให้คุณมาถึงที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะเริ่มต้น เราต้องการให้คุณปลดปล่อยกระบวนการเก่าและเดินเข้าไปในสิ่งใหม่ๆ เราค้นพบว่าเราต้องบังคับสิ่งนี้ให้กับผู้คนมากมายขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเขายังยึดติดกับกระบวนการเก่าๆของการควบคุมและความกลัว วันข้างหน้าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของมวลมนุษยชาติ และมันเป็นเวลาที่จะทำลายอดีตอย่างแท้จริง เพราะแสงสว่างจะนำทางแห่งความรักความเป็นจริงมาสู่ทุกคนที่ปลด ที่ปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดชังและความเจ็บปวด การยึดติดกับอดีตทำให้คุณอยู่ในรูปแบบพลังงานเก่าๆที่ไม่ส่งเสริมกระบวนการขึ้นสู่การสู่ของคุณ การเก็บความคิดและอารมณ์เชิงลบๆไว้ จะดึงคุณจะดึงคุณเข้าสู่โลกสามมิติเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจจากมิติที่ห้าแค่ไหน หลงทางความคิดตนเองง่ายขึ้น เพื่ออยู่ในรัฐสามมิติที่ไม่ยอมให้แรงเทพเข้ามา สลายพลังงานลบ ต้องเข้าใจวิธีปลดปล่อยอดีต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะต้องให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งใดๆก็ตามที่ทำลายตัวเอง และชั่วร้ายที่คุณทำ คิดว่าคุณทำ และให้อภัยคนอื่นๆ สำหรับสิ่งที่พวกคุณทำ บางครั้งคนที่ให้อภัยยากที่สุดก็คือคุณ การให้อภัยคือการรักษา ชำระล้าง สงบ และเปลี่ยนแปลง มันคือการกระทำของความกล้าหาญที่ช่วยให้คุณยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ การให้อภัยไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณรู้สึกทุกครั้งที่คุณต้องการมัน มันเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่ชีวิตใหม่มากกว่า มันช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนจากชีวิตที่คิดลบไปสู่ชีวิตที่มีประสิทธิภาพและความสุข ผู้ใดให้อภัยจะได้รับการให้อภัย หนึ่งในดอกไม้ที่มีคุณค่าที่สุดของจิตวิญญาณมนุษย์ คือความสามารถในการให้อภัย การแก้แค้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจและอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของมัน การให้อภัยคือการไต่ความสูงใหม่ๆ ยิ่งใหญ่ขึ้น คือความสามารถในการให้อภัย ยิ่งใหญ่ขึ้นคือหัวใจและจิตสำนึกของคุณ วันที่คนเราสามารถให้อภัยทุกๆคนได้ และทุกอย่างคือวันที่พวกเขาเข้าสู่มิติที่ห้า พระเจ้าซูฟีชื่อว่ากัฟฟา หมายถึงการให้อภัยมากๆที่สุดจริงๆ การผิดพลาดคือมนุษย์ แต่การให้อภัยคือพระเจ้า และเมื่อคุณให้อภัยมากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น คุณจะเริ่มที่จะอยู่เหนือความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณเริ่มที่จะให้อภัย เส้นระหว่างคนบาปกับนักบุญจะหายไป เช่นเดียวกับความแตกแยกระหว่างความดีและความชั่ว ไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป คุณเริ่มเห็นหนึ่ง หนึ่ง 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 และก็หนึ่ง หนึ่ง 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 ไม่มีผู้หญิง ไม่มีผู้ชาย ไม่มีดำ ไม่มีขาว พลังงานบริสุทธิ์ที่มีอยู่จริงๆ และพลังงานบริสุทธิ์นั่นคือพระเจ้า และคุณจะได้รับการให้อภัย การให้อภัยหากคุณขอให้อภัยจากใจ ขอบคุณ หากคุณอธิษฐานขอการให้อภัยจากอย่างจริงใจ แนวคิดการของการสำนึกผิดจะกลายเป็นการให้อภัย ถ้าคุณถามจริงๆ และตระหนักว่าคุณทำอะไรผิดไป ถ้ามันเป็นการตระหนักอย่างแท้จริง และคุณยอมรับความรับผิดชอบ และยินดีที่จะสำนึกผิดอย่างสุดหัวใจ การสำนึกผิดนั้นจะกลายเป็นการให้อภัย บาปทั้งหมดไม่มีอะไรนอกจากการกระทำที่ไร้สติ การสำรวจสำนึกผิดปกคลุมคุณทำให้คุณตระหนักถึงความเป็นตัวของคุณ บาปเปรียบเสมือนความมืด เมื่อคุณนำแสงสว่างแห่งการให้อภัยเข้าสู่ความมืดมิด ความมืดมิดจะหายไป การให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณช่วยเยียวยาจิตใจของคุณเอง คนที่ให้อภัยจะเป็น เอ่อ จะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ กว่าคนที่ได้รับการให้อภัย ถ้าคุณให้อภัยไม่ได้ คุณจะไม่สามารถรักตนเองได้ ถ้าคุณไม่สามารถรักตัวเองได้ คุณจะไม่รู้ว่าความรักของพระเจ้าคืออะไร และถ้าคุณไม่รู้ว่าความรักของสวรรค์คืออะไร คุณจะไม่ถึงมิติที่ห้า และนั่นจำไว้ว่า รักให้เต็มร้อย และให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไข และจะไม่ได้รับกรรม ไม่ผ่าน จะไม่มีโซ่ตรวนรอบตัวคุณ และจะไม่มีอุปสรรคในการเข้าสู่มิติที่ห้า เรารักคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาฮูออโรราเลน เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ